สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT7 นะคะ ในวันที่ 23 ธันวาคม คุณกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่และภรรยาคุณเบลก็ได้ลงภาพและวิดีโอที่ถ่ายคู่กับแบมแบม คุณกอล์ฟนะคะได้ลงภาพนี้แล้วบอกว่ายินดีต้อนรับแบมแบมกลับบ้าน ส่วนทางด้านภรรยาคุณเบลนะคะ ก็ได้ลงวิดีโอ แล้วก็บอกว่าเจอกันในรอบ 2 ปี นอกจากนี้นะคะ คุณเบลก็ยังได้ลงวิดีโอแบมแบมกับคุณแม่ด้วย ทางด้านครอบครัวแบมแบมนะคะ อย่างเบบี้น้องสาวกับคุณกู๊ดที่เป็นพี่สะใภ้ก็มีแชร์โมเมนต์ที่ถ่ายภาพกับน้องชูใจ ลูกสาวของคุณกอล์ฟแล้วก็คุณเบลด้วยนะคะ และคุณกู๊ดก็ได้ลงวิดีโอคุณอาแบมแบมเล่นกับหลานน้องเจน คุณกู๊ดบอกว่าน้องเจนทำตามอาเจกแบมแบมน่ารัก โดยคุณก๊อฟกับแบมแบมนะคะ มีตารางงานวันเดียวกันก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ที่งานโมโน 29 พัทยาเขาดาว 2022 ส่วนในงานทั้งคู่จะมีร้องเพลงด้วยกันไหมนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
คืออะไรนะ